สวัสดีทุกคนวันนี้ map ที่ชื่อว่า Obby But It's On Your Bike ก็คือต้องมีจักรยานแบบเนี้ยเนี่ยเห็นหรือเปล่าเพื่อนทำเนี่ย
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน
มันช่างเข้าซะเหลือเกินผีหลอกวิญญาณหลอน ป่ะมันจะไปยากอะไรมันก็ไม่น่ายากไปก็ปั่นจักรยานไป มันคนเล่นเยอะมากเลยผมงงมันแค่จักรยานมันมีอะไร แบบก็แบบ ไม่มีอะไรเยอะ ปั่นไปไม่มีอะไร อันนั้นอะไรอ่ะ นี่คืออะไรกระโดดได้ด้วย เมื่อกี้สุ่มมาได้ gravity coin <laughs> เอามาทำอะไรก็ไม่รู้ อันนี้อะไรอ่ะอันนี้คือ มือเพื่อ ไปแล้วไปปั่นจักรยานต่อไป ก็ไม่น่ายากดิเล่นง่ายๆ เล่นอะไรกันตั้งเยอะตั้งแยะ ปึ๊บกระโดด ดู แงนแงนแงนกวีคอยโยกเลย10 วิยังไม่ทันใช้เลยเขาออกไปเถอะ ผมสุ่มได้แบบ ตอนแรกสุ่มมาแกได้แค่2 นาทีไปโดด ปึ๊บ มันจะไปยากเลยปั่นไปอย่างเงี้ย ปั่นไป ตรงมาอย่างเดียวเนี่ยไม่มีเบรกทั้งนั้น โอเคเริ่มมีบล็อกลาวาบ้างแล้วปึ๊บ แหมมันต้องเร็วๆสิช้าๆมันช้าอืดเกินโอ้โหนั่นไงเอาไม่ ว่า โอ๊ย เด็ก ไม่ยอมแพ้หรอกปึ๊บ ก็ไม่ยากนะเล่นอะไรกันตั้งเยอะตั้งแยะคน ปั่นไปโดดโดดโดด โดดเบรกไม่ทันเลย ซิ่งไปเลย เฮ้ยจักรยานมันเปลี่ยนสีทุกครั้งที่เราตายเนี่ย ปึ๊บโดด โดด รีบเกิดก็ไม่ได้ ไปอย่ามาดูถูกพลังเอ้ยสีเขียวนี่แหละเข้ากันเลย ต้องเปิดเพลงซะหน่อยแล้ว
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก
โอเคอันนี้ก็ไม่น่ายากค่อยๆไป ไปมันช้าต้องรีบ ค่อยๆไปได้โดด กระโดด โดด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  เป๊ะเลย นี่เล่นตั้งนานผ่านไปแค่22%เองเหรอ คงต้องมีค่อยๆไปแล้วแหละ โอเค อันนี้ก็ หยุดเลย ช้ามันไม่เร็ว มันช้าเกิน หมุนเร็วๆหน่อย มันช้าไม่ได้ปั่นจักรยานมันต้องซิ่งเหมือนกับมอเตอร์ไซค์นั่นแหละ ช้าจังเลย เร็วเกินก็ตายอีก ไป checkpoint กีซิ่งไป ซิ่งไป ซิ่งไป ซิ่งไปซิ่ง มา เออเพอ โอ้ นั่น ปึ๊บ ไปซ้ำไปซ้ำมาเนี่ย โดด แบบนี้ก็ไม่เล่นยากนะ ปึ๊บ <laughs> นี่เหรออันนี้อะไร ก็ช่างมันซิ่งไปเลย ซิ่งไปเวนเวน โอ้โห เกียร์นี้ต้องค่อยๆหน่อย โดดไปฝั่งนี้ ไปฝั่งนี้ เออ มันก็ไม่ยากนะ <laughs> แบบเล่นง่ายๆผมนึกว่าจะยากไงเพราะว่า ไอ้พวกบังคับรถอะไรทั้งหลายใน Roblox เนี่ยมือถืออะอย่างยาก ก็ไม่ยาก ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยเนี่ย map เยอะไปไหนเนี่ยพี่ โอ้ยร่วงอีกแล้ว นี่ซิ่งไปเลยไหมไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ เอ๊ะมีภารกิจด้วยเหรอ วัด มีการข้ามดาบได้2 ครั้ง โอ้แล้วไอ้เคียวมาทำอะไรเนี่ย มีการทำ quest spin wheel 2 time เล่น10 ชั่วโมงโอ้โห เล่น20 นาที เออแล้ว ไอ้เคียวไว้ทำอะไรอ่ะ เอ๊ะ แล้วไอ้เคียวไว้ทำแค่นี้เหรอ โอเคไม่มีอะไร หมุนล้อยังไงให้ได้ตกล้อก็หมุนตลอดเวลาไป หรือว่าไม่ใช่อย่างนั้นแบบต้องหมุนอย่างนี้ แต่เกียร์ทุกครั้งมันเปลี่ยนสีทุกครั้งหรือเปล่าเวลาเราผ่านด่านหรือว่าไม่ค่อยเราตายเนี่ย ใช่ไหม ไปทุกครั้งที่เราตายจากการเปลี่ยนสีนึกว่าแบบมาถึง checkpoint ใหม่ปุ๊บมันจะเปลี่ยนสีตลอดเลย นี่ต้องเซ็งเซ็งเซ็งยอดเบรกเบรกเบรก ไปปั่นจักรยานต้องใจเย็น ฮึบ โดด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 จนอัน ยังจะมาโดนสุดท้าย ฮึบเออนี่รอบสองไม่เป็น มันต้องมีการชะลอไม่งั้นเร็วเกินมันแบบ <laughs> ไปเลย โอ้โหหมุนช้าเกินไปแล้วไม่รอ ช้าจริงหมุนนะ ต้องจริงโดดข้ามก็ได้อ้าวล่วงอีก โดดข้ามแบบนี้มันถึงไหม เออเออ ไปเราเดินดีๆเถอะ เราปั่นดีๆของเรา ไม่งั้นไม่ผ่านสักที ผมบอกเลยฮะเซอร์นี้มีคนไทยอยู่นะ แน่นอนโดนหลอกหลอนอ่ะ เกือบโอ้โหเกือบโดน เงิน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 โอ้โห กระเด้งซะเหลือเกินเหมือนฟอร์กายเนี่ย ครับ ครับ เรียบร้อยอันนี้อะไร ไม่ขยับ ก็ไม่มีอะไรนี้ไป ผ่านไปชิวๆ อันนี้ อะไรไม่เห็นมีอะไรเลย เขาบอกโอ้ล่วงอีกโอ้ยล่วงจริง ยัง คือเมื่อกี้ก็รอดแล้วนะจะมาหมุนจักรยานทำไมเนี่ย ผมมาเล่นนี่ผมทำไมไม่เห็นมีตามปกคลิปเลยเอ้ยตรงปกเกมมันมีแบบปั่นจักรยานบนเชือก แต่ผมไม่เห็นเจอเลย เนี่ยผมไม่เจอจริงหรือว่าอยู่ตอนท้ายเลย ตอนนี้ครึ่งทางแล้ว ครึ่งทางใช้เวลาประมาณ10 นาทีเนี่ย โดด โดดโดดไป นี่ก็ตรงไปเลย checkpoint แล้วก็เลี้ยว โดดไปฝั่งนี้ โดดไปฝั่งนี้ โดด ผมว่าจักรยานมันเอียงเองนะ นี่สีเขียวต้องหมอกกันหน่อย เออ ขึ้นอยู่นั่นแหละซื้อหมด เออ ผ่าสักทีแหละผ่าแล้วเออ โอ้ยกว่าจะ ยังจะมาล่วงอีกนะพี่ ปึ๊บ ปั่นเร็วๆปั่นเร็วๆปั่นโว้ย <laughs> อันนี้คือ แบบเกมอยากให้เรารู้ใช่ไหมแบบซ้ำเติมเรา ตายแล้ว20กว่ารอบ ตายเพราะอะไรคนรีบไปเลย นี่ต้องทางท้าทายหน่อยนี่ ปั่นต่อไปยังจะร่วงอีก ไม่ตายเยอะก็แปลกแล้วเล่นอะไรก็ไม่ โอ้ย มันไม่ได้ตั้งใจไงมันช้าเกินอ่ะเร็วเกินก็ไม่ผ่านสักที เอออันนี้ไม่น่ามีอะไรงั้นซิ่งไป ซิ่งไปซิ่งไปซิ่ง เบรกไม่ทัน เบรกอย่างยากเลย จะ เปลี่ยนจักรยานได้ไหมเนี่ยมันมี skin นะแต่ปลดล็อกไงอะก็ไม่รู้ หนึ่งโทพี่ ฮะ อ๋อผมมี2โทพี่อยู่ตอนไป unlock เมื่อกี้ใช่ไหมเอ้ยรับรางวัลเมื่อกี้ มี11มี VIP 13โม แพงสุดเท่าไหร่เนี่ย แพงสุด75มอเตอร์ไซค์ โอ้โห อันนี้ตรงไปอย่างเดียวตรงไปอย่างด้วยความรวดเร็ว ทำไมอยู่ดีมันช้าลงเนี่ย โดดไม่ทัน โดดจริง เออ อันนี้คืออยากให้เราใจเย็นใช่ไหมค่อยๆไป อีกประมาณ40 กว่าเปอร์เซ็นต์กว่าจะหมดด่าน เพียกับการตกหน้าผาตัวเองจริงๆเลยตกตายประมาณหลายกว่า นี่ตรงไปเลยตรงไปตรงไปตรงไป นี่ก็ตรงไปเหมือนกันง่ายๆ ตรงไปอย่างเดียวอะ ทำไมบางอันก็ง่ายเกินบางอันก็แบบ มันง่ายหมดทุกอะไรแต่ <laughs> รีบ ช้าแล้วมันน่าเบื่อ เนี่ยหมุนช้า ลื่นอีกจักรยาน หมุนช้าจังเลย เออ เออ เนี่ยบางอันมันอะไรนะมันแบบ แค่เนี้ยคือ <laughs> บางหนาก็ดูไม่มีอะไรเลยนะ อย่างน้อยแบบนี้น่าจะแบบอะไรเพิ่มเติมไปดิแบบตกแต่งให้มันสวยขึ้น หรือว่าต้องรออัปเดต <laughs> แบบนี้คนเล่นเยอะเนี่ยจะแบบมีอะไรอัปเดตเยอะก็ได้ ผีหลอกวิญญาณหลอนไปไปไป มันจะเบรกยังไงนะ มันเบรกไม่ได้อะมันแบบเบรกยังไงก็มัน <laughs> ยังไม่ตกยังอยู่ดี โดดปึ๊บ ค่อยๆไปหน่อย ปึ๊บ นี่ก็ไม่ยากซิ่งไปเลย ยังจะล่วงอีก โอ้ยมัน บังคับยากนะไม่ checkpoint checkpoint เดี๋ยวไม่ได้ checkpoint เริ่มใหม่อีก นี่ก็เป็นอะไรยาก อยู่ตรงประมาณเนี้ย เขาคำนวณว่าเนี่ย นี่โดด โดดโดดโดด โอเค 80% อันหนึ่งมี100ด่านเลยไงเนี่ยผ่านหนึ่งมันเพิ่มแค่1% มี100ด่านนะ แต่ก็ไม่มีปัญหา ผ่านได้แล้ว เกมไม่ได้ยาก ไปอีกหนึ่ง ล่วง แป๊บนึงดู เออฮะ เป้ง หยุด หยุดโอ้ยโดนอะไร ห่างกันตั้งเยอะ โอ้โห ล้อหลังก็นับอ่ะ โอ้โห มันไม่โดนนะผมว่ามันไม่โดน โอ้โห แป๊บนึงตรงนี้อาจจะง่ายกว่า โอเค เออ อ่า โอ้ยทองแคบแค่นี้มันล่วงได้ไงเนี่ย จักรยานไปขนาดนั้นเลยล่ะ คือมันแคบมากจนตัวเราเข้าไปได้เลย เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร What the heck เสียงอะไร เดินไปเซ่เพื่อน เดี๋ยว ลงเคสปีดใช่ไหมเนี่ย โอ้ยไปตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยเนี่ยเสียงอะไร เสียงอะไร โอเค โอเค 90%แล้วอันนั้นมันคืออะไรรู้จริงเลย เนี่ยมันเสียงอะไรเนี่ยผมไม่รู้เลยมันเสียงอะไร เสียงอะไรก็ไม่รู้ ไอ้กล้วยเหรอ่ะ เนี่ยอ๋อ จักรยานติดจรวด ผมยัง แล้ว <laughs> เพื่อนทำไมเพื่อนสภาพเป็นอย่างนั้นอะ ทำไมสภาพเป็นอย่างนั้น ทำไม ปั่นจักรยานจนเสื้อหลุดเลยเนี่ย เอาจริงแบบนี้โมเดลน่าจะมีปัญหาด้วยนะเพราะว่าแขนมันก็ เนี่ยดูแขนกับขามันหลุดเนี่ย ทางยาวๆก็ซิ่งไปซิ่งไปโดดหน่อยโดด ซิ่งไปซิ่งไปซิ่งไปล่วงอีก คือถ้าซิ่งเร็วๆเราจะได้ไม่ล่วงแบบตรงร่องไง โดดเออ โอ้ยนี่อีกแล้วเหรอ โดดเย้ ยังมีต่อ world 1 world 2 world 3 world 4 world 5 world 7โอ้โหยังมีต่ออีกแล้วนี่อะไร ไม่น่ามีอะไร งั้นไป world ที่2เลย โอเค ต่างจาก world แรกไงโลกที่1เหมือนเดิมนี่ไม่มีอะไรเปลี่ยนไม่ได้ต่างอะไรกันเลย
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตามแกไปทุกที่ ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตามแกไปทุกที่ ผีหลอกวิญญาณหลอน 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 หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตามแกไปทุกที่ ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตามแกไปทุกที่ ผีหลอกวิญญาณหลอน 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 หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตามแกไปทุกที่ ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตามแกไปทุกที่ ผีหลอกวิญญาณหลอน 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 หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตามแกไปทุกที่ ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตามแกไปทุกที่ ผีหลอกวิญญาณหลอน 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 หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตามแกไปทุกที่ ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตามแกไปทุกที่ ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน
ชนะทุกครั้งมันจะมีเพลงตลอดเลยหรือไง โอเค ก็ไม่มีอะไรนะ มันก็แค่ยากขึ้นเฉยๆอ่ะ โอ้ งั้นลองดูสามดิจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงยัง โอเคก็ นั่นอะไรเครื่องเลย ก็ดูยังไม่มีอะไร โอเคงั้นพอแล้วกันกับ map obby แต่ว่าคุณปั่นจักรยานเท่านั้นไว้แค่นี้แหละ มันก็ไม่หลังๆไม่ค่อยมีอะไรแล้ว ก็แบบจบไปแค่นี้แล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า